พี่น้องครับสวัสดีครับสดแต่เช้ามาถึงพี่น้องนะครับวันนี้ในหัวข้อว่าสิ่งที่พึงมีและพึงทำร่วมกัน พระคัมภีร์ตอนนี้ดีมากในอาโมสบทที่3ข้อ3เขียนบอกว่า สองคนจะเดินไปด้วยกันได้หรือ นอกจากทั้งสองจะได้ตกลงกันไว้ก่อน อีกสักครั้งครับ สองคนจะเดินไปด้วยกันได้หรือ นอกจากคนทั้งสองจะได้ตกลงกันไว้ก่อน คำถามบอกว่า do two walk together unless they have agreed to do so? สิ่งที่สำคัญนะครับในความสัมพันธ์หรือในสัมพันธภาพระหว่างกันนะครับวันนี้ขออนุญาตจะใช้ตัว M นะครับที่คำว่าเป็นภาษาอังกฤษคำว่า mutual นะครับ mutual สัก 7 ประการ มันมี 7 mutual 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 แปลว่า ระหว่างกันและกันหรือว่าร่วมกัน ถ้าเราจะให้ความสัมพันธ์ของเรากับคนอื่นดี จะเป็นในบ้านในโบสถ์หรือว่าในชุมชนในที่ทำงานของเราทั้งหลาย มันจะต้องมี 7 mutual หรือ 7 ร่วมกันดังต่อไปนี้ อันที่หนึ่งครับเราขอใช้คำว่า mutual love ถ้าเราจะให้ความสัมพันธ์ของเราไปได้ไกล เราจะต้องมีความรักร่วมกัน ในพระคัมภีร์1เปโตรบทที่4ข้อ8บอกว่า เหนือสิ่งอื่นใดก็คือ จงรัก กันและกันให้มาก เพราะความรักอภัยบาปมากมายได้ ถ้าคิดจะคบกับใครแล้วไม่มีความรักอันนี้กับกันและกันอย่าไปคบเลยครับไปไม่รอด ถ้าจะแต่งงานกันแต่ไม่มี mutual love อันนี้ไปไม่รอด ถ้าจะทำงานด้วยกันลงทุนด้วยกัน แล้วไม่มี mutual love อันนี้ไปไม่รอด แต่ถ้าหากว่ามี mutual mutual ก็ love มีความรักที่มีต่อกันร่วมกันอย่างนี้ ไม่ต้องห่วงครับ อุปสรรคปัญหาไหนๆยากขนาดไหนก็ฝ่าฟันไปได้ ยากขนาดไหนโจทย์ยากขนาดไหนก็ฝ่าฟันไปได้ เพราะเรามีรัก เพราะความรักมันมีความอดทนนานนะแล้วมันจะไม่ทิ้งกันเด็ดขาดเราเรียกว่า mutual love อันที่สองครับ ขอใช้คำว่า mutual care นะครับ mutual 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 แล้ว care C A R E care คือความห่วงใยกัน ถ้าหากว่าเรามีความห่วงใยกัน ห่วงใยความคิดอีกฝ่ายหนึ่ง ห่วงใยความรู้สึกอีกฝ่ายหนึ่ง ห่วงใยสภาวะของอีกฝ่ายหนึ่ง และเรามีให้กับกันและกัน อันนี้ความสัมพันธ์จะยั่งยืนครับ เราเรียกว่าเป็น mutual care ในหนังสือ1โครินธ์บทที่ 15ข้อเอาที่ 12 ครับ ขออภัย1โครินธ์12เนี่ยข้อ 25 เขียนไว้อย่างนี้บอกว่า เพื่อไม่ให้มีการแตกแยกกัน ในร่างกาย แต่ให้ อวัยวะต่างๆ มีความห่วงใยแบบเดียวกันต่อกันและกัน นั่นมีความหมายว่าถ้าเราอยู่ด้วยกันเนี่ยเปรียบเหมือนอวัยวะหลายส่วนอยู่ด้วยกันในร่างกายเดียวกัน ทุกอวัยวะจะต้องมี mutual care คือความห่วงใยกันและกันแบบเดียวกันคือมาจากพระเจ้าและมาแบ่งกันและกันถ้าอย่างนี้ความสัมพันธ์ก็อยู่ได้เพราะเราแคร์ ส่วนมากปัญหาที่มันเจ็บปวดก็คือว่าฉันไม่แคร์ผมไม่แคร์ ประโยคนี้ดังขึ้นมาหลายแล้วความแตกสลายหรือความแตกหักก็จะตามมาเพราะนั้นต้องแคร์ครับต้อง mutual care อันที่สามครับ อันที่สามที่ mutual อันที่สามก็คือ mutual respect R E S P E C T respect คือการให้เกียรติ การมี mutual respect คือการให้เกียรติแก่กันและกัน จำเป็นครับโดยยิ่งถ้าอยู่ในโบสถ์ด้วยในวงการคริสเตียนด้วยทุกคนไม่ว่าใหญ่มาจากไหนหรือต่ำต้อยมาจากไหนทุกคนมาอยู่ด้วยกันเรามีความเท่าเทียมกันในสายพระเนตรของพระเจ้า เราควรที่จะทำอะไรควรที่จะให้เกียรติกันและกัน คนหนึ่งอาจจะด้อยกว่าเรื่องหนึ่งแต่เขาจะมีบางอย่างที่เด่นกว่าอีกคนหนึ่งเสมอ คนที่รวยที่สุดในโลกยังมีจุดที่ด้อยกว่าคนบางคน คนที่จนที่สุดในโลกยังมีบางอย่างที่เด่นกว่าหรือเหนือกว่าเศรษฐี ของโลกนั้นทุกคนต้อง respect กันครับ mutual respect นะครับในโรมบทที่12ข้อ10เลยเขียนไว้นี้บอกว่า จงรักกันฉันพี่น้อง จงขวนขวายในการให้เกียรติกันและกันขวนขวายกระตือรือร้นหน่อยนะครับในการให้เกียรติกันและกันอย่ามองข้ามกัน ผมเองก็เสียใจทุกครั้งนะครับได้ยินคนบอกว่าเอ๊ะ ทำไมในโบสถ์มันมีการแบ่งชนชั้นกันเลยจริงๆแล้วผมว่าไม่ได้มีการเจตนาแบ่งชนชั้นแต่ว่าบางทีอาจจะมีการแสดงการให้เกียรติกันไม่ชัดแจ้งหรือว่าไม่เต็มที่ ก็เลยทำให้เกิดการรู้สึกแยกเป็นคนละพวกหรือดูเหมือนว่ามีการไม่ให้เกียรติแยกกลุ่มหนึ่งเป็นหนึ่งกลุ่มหนึ่งเป็นกลุ่มหนึ่งจริงๆแล้วถ้าหนูไปสอบถามมาจริงๆก็ไม่ค่อยมีการ เจตนาไม่ให้เกียรติกันแต่ไม่ได้แสดงการให้เกียรติออกมา ก็เลยกลายเป็นปัญหานั้นถ้าจะอยู่ด้วยกันนะครับมี mutual respect ให้เกียรติกันและกันและก็คุณก็จะมีกลุ่มของคุณเองไม่เป็นไรหรอกแต่ให้เกียรติคนอื่นก่อนแล้วจะกลับมาอยู่ด้วยกันก็ได้ อันที่สี่ครับ mutual ที่สี่เรียกว่า mutual understanding understanding คือเข้าใจ ให้เรามีความเข้าใจกันและกัน เข้าใจมีความเข้าใจร่วมกัน อันเนี้ยพวกสามีภรรยาเนี่ยจำเป็นมากเลย เพราะบ้านไหนสามีภรรยาไม่มีความเข้าใจร่วมกันมีปัญหาทุกข์ทรมานเจ็บปวดหรือถ้าในทีมงานไหนไม่มี mutual understanding ทำไปทำมาก็ขัดแย้งกันทะเลาะกันเพราะไม่เข้าใจ ถ้าหากว่าทีมงานกับหัวหน้างานไม่มี mutual understanding ไปต่อไม่ได้ครับหัวหน้าสั่งการลูกน้องไม่เข้าใจไม่ทำนะหรือว่าลูกน้องเข้าใจแต่ลูกน้องเนี่ยเข้าใจไม่หมดก็เสียหายตามมาเหมือนกันมันต้องมี mutual understanding เข้าใจแบบจริงๆถ้าจะเกิดผลดีในความสัมพันธ์ ในพระคัมภีร์ก็ใช้1เปโตรบทที่3ข้อ7เขียนบอกว่า พวกท่านที่เป็นสามีก็เช่นกัน จงอยู่กินกับภรรยาด้วยความเข้าใจ ในฐานะที่เธอเป็นเพศที่อ่อนแอกว่า และจงให้เกียรติเธอในฐานะที่เป็นทายาทร่วมรับชีวิตอันเป็นพระคุณ เพื่ออะไรเพื่อคำอธิษฐานของพวกท่านจะไม่ถูกขัดขวาง โอ้นี่มาร่วมเมื่อกี้เลยครับเมื่อกี้เราพูดถึงเรื่อง mutual respect ไปแล้ว อันนี้พูดเรื่อง mutual understanding ใน1เปโตรบทที่3ข้อ7พูดเรื่อง2 mutual คือ กันและกันในความหมายว่าให้เกียรติกันและกันและเข้าใจกันและกันถ้าอย่างนี้ความสัมพันธ์ก็ปัญหาน้อยครับถึงมีปัญหาก็แก้ได้ง่ายครับ การที่5ครับเรียกว่า mutual agreement mutual agreement A G R E E M E N T agreement หมายความว่าอะไรตกลงร่วมกัน มีบางครั้งครับที่เราแตกต่างกัน เราจะต้องตกลงกันในการรับความแตกต่างอันนั้น หรือบางทีเรามีความคิดหลากหลายแต่ตกลงว่าจะเลือกอะไรเรามา agree กันมาตกลงร่วมกันในการอยู่ด้วยกันครับมันจะต้องมี agreement บางครั้งคำที่นิยมใช้บอกว่าเราต้อง agree ในสิ่งที่เรา disagree disagree ว่าไม่เห็นด้วย agree คือเห็นด้วย นั่นในการอยู่ด้วยกันครับไม่ว่าจะเป็นในบ้านในโบสถ์มันต้องมีการตกลงว่าให้เรา agree กันว่าเราจะยอมรับการที่เราไม่ agree เราต้องยอมรับกันนะครับว่าเราจะนะยอมรับสิ่งที่เรา มีข้อตกลงกันว่าเราเห็นด้วยกันว่าเราจะยอมรับในสิ่งที่เราเห็นไม่ตรงกัน นะด้วยความเข้าใจ ด้วยการให้เกียรตินะครับด้วยความห่วงใยด้วยความรักมันสำคัญมากนะครับ พระพี่บอกว่าถ้าหากว่าเรามีข้อตกลงอันนี้ด้วยกันมันจะแก้ปัญหาได้เยอะแม้แต่ในบ้านสามีภรรยาต้องมีข้อ agree ด้วยกันหลายเรื่องครับ1โครินธ์บทที่7ข้อ5เป็นตัวอย่างที่ดี อย่าปฏิเสธความสัมพันธ์ฉันสามีภรรยา เว้นแต่ได้ตกลงกันเป็นการชั่วคราว เพื่ออุทิศตัวในการอธิษฐานแล้วจึงค่อยมามีความสัมพันธ์กันอีก เพื่อไม่ให้ซาตานล่อลวงให้ทำผิดเพราะตัวอดไม่ได้ อันนี้ค่อนข้างจะเป็นเรื่องของ เรทค่อนข้างเรท R เรทภายในครอบครัวละเวลาที่มีความต้องการความสัมพันธ์ทางเพศกันแต่อีกคนหนึ่งไม่พร้อมเพราะกำลังทำบางสิ่งบางอย่างที่สำคัญอยู่ ทั้งสองต้องมี agree นะ mutual agreement ว่า ถึงแม้จะมีความต้องการโดยปกติแล้วอีกฝ่ายจะตอบสนองให้ทันทีแต่เราก็ agree ว่าในบางครั้งอาจจะมีบางเรื่องบางราวที่เราอาจจะไม่เหมาะสมต้องทำตอนนั้นก็ให้อีกคนหนึ่งยอมรับแม้ว่าจะมีข้อตกลงว่าให้ทำอย่างนี้แต่ก็มีข้อตกลงว่าอาจจะไม่ทำอย่างนี้ได้นะบนข้อตกลงพิเศษ อันที่6ครับ mutual ต่อไปเรียกว่า mutual responsibility mutual responsibility แปลว่าความรับผิดชอบร่วมกัน อยู่ด้วยกันมันต้องมีความรับผิดชอบของเราความรับผิดชอบของเขาแต่กันเดียวกันต้องความรับผิดชอบร่วมกัน mutual agreement มีแล้วต่อไป mutual responsibility รับผิดชอบร่วมกันครับ ถ้าเจ๊งๆด้วยกันครับได้ด้วยกันครับ responsibility รับผิดชอบในกาลาทีบทที่6ข้อ2เขียนไว้ดีครับบอกว่า จงช่วยรับภาระของกันและกัน และด้วยการกระทำเช่นนี้ท่านทั้งหลายก็ได้ปฏิบัติตามธรรมบัญญัติของพระคริสต์ ให้เราทั้งหลายมี ข้อตกลงนะครับว่าเราจะรับภาระของกันและกันจนถึงประการสุดท้ายประการที่ 7 เราต้องมี mutual submission S U B M I S S I O N mutual submission submission แปลว่ายอมกันยอมฟังกัน บ้านไหนไม่มีการ submission กันก็แตกสลายแน่นอน องค์กรไหนหน่วยงานไหนโบสถ์ไหนไม่ยอม submit กันเลยเนี่ยเอาตามใจข้าความคิดเห็นของข้าความคิดของข้ารับรองได้พังพินาศย่อยยับหมดเราต้องมี mutual submission เอเฟซัสบทที่ 5 ข้อที่ 11 บอกว่า จงยอมเชื่อฟังกันและกันเนื่องด้วยความเคารพพระคริสต์ อาจารย์เปาโลย้ำนะครับว่า พวกเราทั้งหลายจง submit นะครับคือจงยอมฟังหรือจงยอมเชื่อฟังกันและกันด้วยความยำเกรงพระคริสต์หมายความว่ายำเกรงพระคริสต์เป็นหลัก เพราะเรายำเกรงพระคริสต์แล้วก็เลยยอมอีกคนหนึ่งยอมเกรงพระคริสต์เลยยอมอีกคนหนึ่งอันนี้สรุปก็คือว่าถ้าเราต้องการให้ความสัมพันธ์ หรือสัมพันธภาพของเรากับคนใดคนหนึ่งในบ้านในโบสถ์ในที่ทำงานในองค์กรในชุมชนสังคมเข้มแข็งมากขึ้น เราต้องมีความสัมพันธ์7ประการที่ว่าไปนี้คือมี mutual love รักที่มีร่วมกัน mutual care ความห่วงใยที่มีร่วมกัน mutual respect การให้เกียรติที่มีต่อกันและกัน mutual understanding ความเข้าใจที่มีร่วมกัน mutual agreement ความที่มีข้อตกลงร่วมกันและมี mutual responsibility ความรับผิดชอบร่วมกันและสุดท้ายมี mutual submission คือเราทั้งหลายต้องมีการยอมฟังกันและกัน ถ้าเป็นอย่างนี้ความสัมพันธ์ของท่านนะครับ มั่นคงแน่นอนครับ งั้นขออวยพรครับให้ท่านมีความสัมพันธ์ที่มั่นคงกับทุกที่ที่เราอยู่ครับพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ พี่น้องครับผมเชื่อว่าท่านเป็นคนใจกว้างและท่านคงจะเชื่อมั่นว่าการให้เป็นเหตุให้มีความสุขยิ่งกว่าการรับบัดนี้เราทั้งหลายร่วมกันสร้างสุขให้กับตัวเองและสังคมด้วยการร่วมกันแบ่งปันความรักภายใต้ชื่อว่า Share the Love Forward บัดนี้ขอพระเจ้าดลใจท่านนะครับให้มีส่วนร่วมด้วยการถวายทรัพย์ของท่านเพื่อช่วยทำให้ความรักนี้ถูกส่งต่อไปอย่างไม่มีขีดจำกัดท่านสามารถถวายได้ตามที่อยู่ด้านล่างนี้ขอพระเจ้าอวยพรทุกท่านนะครับเชื่อว่าพระเจ้าได้เกียรติคนรับมีความสุขและเรามีความยินดีครับขออวยพร